อยู่แต่ไม่ลงมือปฏิบัติ ปฏิบัติอาจจะปฏิบัติไม่พอ คือสร้างเหตุไม่ถึงผล สร้างเหตุแค่นี้ก็จะอยากได้ผลของมัน อย่าลืมว่าเหตุธรรมดาผลธรรมดานะ เหตุพิเศษผลพิเศษ ให้พวกเราเลือกเอา พวกเราต้องการ ผลแบบไหนก็ให้สร้างเหตุแบบนั้น <coughs> ซึ่งตัวครูบานี่ เลือกเหตุพิเศษนะ เหตุพิเศษผลพิเศษ เหตุดีผลย่อมดี ควรที่จะเลือกเอาว่า เราควรจะทำสิ่งไหน การงานเดียวของเราคืองานจิตตภาวนาเราควรรำลึกรู้อยู่อย่างนั้น อย่าได้วอกแวกในขณะที่ทำการงานอย่างอื่น ในขณะที่นั่งสมาธิ ควรที่จะมีสติแนบอยู่กับคำบริกรรมของตัวเอง ควรที่จะมีสติแนบอยู่กับลมหายใจเข้าออก กำหนดรู้อยู่ซึ่งลมหายใจเข้าออก ความคิดผุดมาสลัดทิ้งสลัดทิ้ง ความคิดผุดมา อย่าได้เข้าไปปรุงแต่งกับมัน แต่แน่นอนว่าใหม่ๆเนี่ยความคิดย่อมเยอะมาก ความคิดเยอะ แล้วเราก็จะไปกับความคิดนั้น พอรู้สึกตัวอีกที มันก็ไปหลายๆเรื่องแล้ว เพราะว่าความคิดอ่ะมันคิดได้ทีละเรื่อง แต่แน่นอนว่ามันสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาคิดเรื่องนู้นบ้างคิดเรื่องนี้บ้างคิดเรื่องนู้นบ้างคิดเรื่องนี้บ้างอยู่งั้น <coughs> เราจะตัดซึ่งกระแสแห่งความคิด น้อมสติของเราทั้งหมดมาอยู่ที่กรรมฐานของตัวเอง ที่ตัวเองสร้างเอาไว้ตั้งเอาไว้ อาจจะเป็นคำบริกรรมพุทโธ หรือไม่ก็ อานาปานสติหรือไม่ก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ทำอยู่อย่างนั้น ถ้าหากว่ามันมีความคิดเยอะก็ให้บริกรรมพุทโธรัวๆ <coughs> หรือไม่ก็ พุทโธรัวๆแล้วยังเอาไม่อยู่อีก ให้ใช้คำบริกรรมยาวขึ้น อย่างพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆ ใช้ไปเพื่อที่จะ ตัดกระแสแห่งความคิด ตัดกระแสแห่งความคิดของพวกเรา พอกระแสแห่งความคิดมันเริ่มอ่อนลง เราก็ขยับคำบริกรรมให้มันสั้นเข้า เพราะว่าบางที คำบริกรรมยาว จิตที่จะสงบเนี่ยก็จะเป็นไปได้ยากอยู่แต่ใช่ว่าจะไม่สงบ ก็ยังสงบอยู่เป็นบางคนแต่บางคนจะไม่สงบ เพราะว่าการฝึกการหัดมาจริตมันไม่เหมือนกัน เราควรที่จะดูจริตของตัวเองว่าจริตของเราเนี่ยเป็นยังไง ค้นหาดูจริตของตัวเอง ผู้ที่มีโทสะมากๆควรที่จะทำใจของตัวเองให้เป็นผู้ที่ มีจิตใจเมตตานะ สำหรับโทสะจริต ควรยินดีกับสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาได้ เพื่อที่จะลบล้าง ไอ้โทสะความโกรธนะโทสะจริตเนี่ย เห็นคนอื่นเขาได้ดีอิจฉาเขา เห็นเขาทำไม่ถูกโมโหเขาอย่างเงี้ย เราควรที่จะทำจิตใจของเราให้มันเบิกบานอยู่เรื่อยๆมองหาในสิ่งที่ เขาดี ตรงไหนที่เขาดีให้เรามองไปตรงนั้น เราอย่ามองในด้านที่เขาไม่ดีเพราะว่ามันจะรบกวนจิตใจของเราของตัวเราเองเปล่าๆ ถึงเขาจะทำถูกหรือไม่ถูก นั่นเป็นเรื่องของเขา เราควรที่จะมองย้อนกลับมาดูที่ใจของตัวเอง ว่าตอนนี้จิตใจของเรามันเป็นยังไง ยังไปขุ่นเคืองอยู่เขาไหม หรือไม่จิตใจเรายังนิ่งเฉยอยู่ก็ให้รู้อยู่อย่างนั้นเฝ้าดูจิตดูใจตัวเองอยู่อย่างนั้น ตลอดทั้งวัน ตั้งแต่นอนตื่นขึ้นยันนอนหลับ มีสติเพียรเพ่ง อยู่การภาวนา อย่าได้เผลอสติ ไปกับอารมณ์ข้างนอก